ครับผมสวัสดีครับผมรุต XR Design นะครับวันนี้มาดูอีกหนึ่งคลิปอีกตัว control นะครับตัว control ตัวนี้เป็น control ผ่านมือถือนะครับด้วยการเกาะ Wi-Fi ซึ่งมันจะเกาะได้ไกลกว่าบลูทูธนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่มีโหมดตามเพลงนะครับอันนี้ก็คือเป็นเล่นวิ่ง step อย่างเดียวนะครับ ก็ใช้เป็น วงหน้าดอก6 นิ้ว 60 ชิป ตัวนี้จะมี 60 ชิป IC นะครับ60 หลอด 60 ชิป เป็นวงหน้าดอก 6 นิ้วอันนี้มา test ให้ดู control Wi-Fi ผ่านมือถือ เปิดมานี้ก็ยังคุมไม่ได้นะครับยังคุมไม่ได้ก็คือต้องเปิด Wi-Fi นะครับ เปิด Wi-Fi แล้วก็ มันไม่สูบนะครับ ก็มาที่ตัวนี้นะครับตัว108อะไรสักอย่าง แล้วก็ใส่รหัสนะครับ ใส่รหัสก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8นะครับเป็นรหัสที่มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อ มือถือบางรุ่นนะครับมันอาจจะมีโหมดที่มันปิดกั้นไว้นะครับมันจะเกาะไม่ได้นะครับ มันจะเกาะไม่ได้ นะครับไอข้อความพวกนี้นะครับมาคือมันเกาะ Wi-Fi ตัวกล่องนะครับตัวกล่องปล่อย Wi-Fi ออกมามันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับโทรศัพท์บางรุ่นมันก็จะตัดการเชื่อมต่อไปนี้ต้องไปตั้งค่าเอานะครับอย่างตัวนี้ก็คือรักษาการเชื่อมต่อไว้นะครับมันเป็นการเตือนของมือถือนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเปิดนะครับ ก็คือGPS นะครับตำแหน่งนะครับตัวนี้นะครับถ้าไม่เปิดมันก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับตัวนี้ตำแหน่งGPS นะครับต้องเปิดไว้นะครับ โอเคอันนี้คือเราเกาะแล้วนะครับ เกาะกับกล่องแล้วทีนี้ไปเข้าแอปนะครับ แอปจะเป็นตัวนี้นะครับแอป สแกนที่ตัวกล่องได้เลยนะครับพอเข้ามาก็จะเจอแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมเนี่ยเข้ามาก็จะเจอแบบนี้สำหรับใครที่ขึ้นอันนาวตรงนี้นะครับพอเกาะไปแล้วใส่รหัสได้นะครับแต่พอเข้าแอปมาแล้วตรงนี้ขึ้นอันนาวนะครับ ก็คือ มันอะไรเขาเรียกอะไรฮะการไปปิดกั้นของ Wi-Fi นะครับก็คือเป็นที่โทรศัพท์บางรุ่นนะครับ ให้ลองเปลี่ยนมือถือดูนะครับอาจจะยืมข้างบ้านของเพื่อนของแฟนก็ยืมมาลองเกาะดูนะครับ จะมีบางรุ่นที่มันใช้ไม่ได้นะครับ มันไม่เชิงใช้ไม่ได้นะครับมันอาจจะมีบางโหมดบางโหมดที่มันปิดอยู่นะครับต้องไปตามหาเปิดมันนะครับ โอเคอย่างนี้ก็คือใช้ได้นะครับ ใช้ได้โอเคเชื่อมต่อแล้วนะครับ คราวนี้ ไฟเราตัวนี้นะครับ1วงมี60ชิปดังนั้น total ทั้งหมดก็คือต้องมี60นะครับ ไฟ แต่ละชิปไม่เหมือนกันนะครับ เลือกให้ถูกนะครับ ตรงนี้เป็น RGB หรือ GRB นะครับ เบื้องต้นเราก็เลือกให้ถูก สมมุติว่านะครับ สมมุติว่าผมเลือกเป็น RGB 2811 นะก็ Enter เข้าไป แล้วมาเลือกสีตรงนี้ดูนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแดงนะครับ ถ้าเรากดแดงนะครับ มันต้องเป็นแดงนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้มันวิ่ง auto อยู่นะครับ ผมไปปิด auto ก่อนนะ เรากดแดงตรงนี้ ไม่ติดนะครับ โอเค ไหนล่ะ เห็นไหมครับ กดแดงเป็นเขียว กดเขียวเป็นแดง กดฟ้าเป็นฟ้า ถ้าอย่างนี้หมายความว่ามันผิดอยู่นะครับ เราต้องกลับไปนะครับ ถ่ายคนเดียวมือเดียวนะครับ อาจจะไม่ถนัดหน่อย ตรงนี้นะครับ ฟ้าถูกแล้วนะครับ บูสุดท้ายถูกแล้ว G กับ R เนี่ยมันสลับกันนะครับ เราต้องอันนี้อะไร RGB RGB ก็เป็น G R B นะครับ เราต้องเลือกหา G R B นะครับ G R B นะครับ เนี่ยนะครับ G R B ตามนี้นะครับ เพื่อที่ให้สีมันตรงนะครับ ชิป IC นะครับ กด Enter เข้าไป ลองดู แดง เขียว ฟ้า โอเค อันนี้คือสีตรงแล้ว โอเคนะครับ สีตรงแล้วโอเค อันนี้ก็เป็นโหมดธรรมดานะครับ ข้างล่างนี้จะมีคำสั่งอยู่ ให้เลือกได้นะครับ 3 ช่องนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโหมด step จะมี180 step นะครับ อันนี้เป็นโหมดลูกเล่นกราฟิกนะครับ อันนี้โหมดแรกนะครับ โหมดแรกก็จะมีอยู่เป็นโหมดมาตรฐานอยู่ 8-9 โหมดนะครับ ก็คือเลือกได้นะครับ เลือกได้ก็จะประมาณนี้ โอเค คราวนี้มาดูโหมดต่างๆนะครับ อันนี้ฮะ ก็กดไปครับเลือกไปครับแล้วแต่ชอบครับ เลือกไปได้เลยครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ก็มีอยู่180กว่าโหมดนะครับ auto ได้ไหมนะครับ auto กดตรงกลางนี้นะครับ ให้มันเป็น auto นะครับ คราวนี้ก็จะเล่นยาวๆไปแล้วฮะ ถ้าเกิดเราเปิดอยู่แบบนี้เราไม่ต้องเกาะมือถือก็ได้นะครับ ให้มัน auto ไปเลย แต่ถ้าทุกครั้งที่เราอยากจะเปลี่ยนอยากจะเล่นเองก็ต้องมาเกาะมือถือแล้วก็ปรับนะครับ ก็คือตามที่ข้างต้น โอเค หยุดไว้ กดโหมดแรกนะครับ เดี๋ยวมาลองไล่โหมดนี้ดู โอเค ผมเลือกเป็นสีนี้ไว้นะการปรับตั้งชิปนะครับ การปรับตั้งชิปตรงนี้นะครับ ก็สำคัญนะครับ คือไฟแต่ละคันแต่ละชุดเราสามารถเซตให้มันไม่ซ้ำกันได้นะครับ ก็คือ total ทั้งหมดของเรา 60 นะครับ วงดอกวงนี้มีอยู่ 60 ชิป เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะใช้ไฟเท่าไหร่นะครับ อย่างตัวนี้ไฟตัวนี้มี 60 ชิป เพราะฉะนั้นทั้งหมดต้อง 60 ชิปนะครับ ก็คือ16 พิกเซลต่อ 4 seg ก็คือ15 นะครับขอโทษที15 พิกเซลต่อ 4 seg ก็คือ 15 4 ชุดนั่นเอง ไฟมันก็จะแบ่งเป็น 4 ชุดนะครับ เห็นไหมครับ ทำยังไงก็ได้ให้มัน 60 นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ถึง 60 มันจะไม่ทำงานนะครับ โอเค เดี๋ยวลองปรับเป็น อะไรอ่ะ60เลยนะครับ60คูณ1นะครับ60ต้องเป็น60คูณ1นะครับ มันก็จะได้60นะครับ เห็นไหมครับ60พิกเซล1 seg นะครับ โอเคไป การวิ่งมันจะเปลี่ยนไปทันทีนะครับ เห็นไหมแค่เราตั้งค่าตรงนี้ การวิ่งก็จะเปลี่ยนไม่ซ้ำเลยนะครับ แล้วก็ enter เข้าไปเล่นเล่นต่อนะครับ ตรงกลางนี้ก็จะเป็น นี่นะฮะสไลด์ตัวนี้จะเป็นปรับความเร็วนะครับ อ้อยแสงสว่างครับตัวนี้ ก็จะเป็นแสงสว่างนะครับ ปรับสว่างได้หรี่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นความเร็วนะครับ ช้าได้ เร็วเลยนะครับ วกแตกนะครับ เข้ามาตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ โหมดมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหมครับ มันจะวิ่งทีละหางนะอย่างโหมดนี้นะโหมด2นะครับ สังเกต มันจะวิ่งทีละหาง พอเราไปแก้ตรงนี้นะครับ พอเราไปแก้ตรง พิกเซลนี่นะฮะ นี่นะครับ พอเรามาแก้ตรงพิกเซลนี่นะเดี๋ยวผมจะลองใส่เป็น แบ่งครึ่งนะครับ เป็น30 30ก็ต้องคูณ2นะครับ มันได้60นะครับ30คูณ2นะครับ แบบนี้โอเคไปนะครับ ไฟจะเปลี่ยนทันทีเห็นไหมฮะไฟมันจะแบ่งครึ่งทันที ก็คือการเซตตรงนี้นะครับ มันจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับสำหรับการทำรถทำไฟแต่ละคันแต่ละชุดนะครับ เดี๋ยวลองแก้อีกครั้งนะครับ เป็น20นะครับ ผมจะแบ่งเป็น3ชุด3เซตนะครับ30ก็เป็น20คูณ3นะครับ จะได้60ป้าบน่ะเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็น3เซตทันที Enter เข้ามานะครับ เลือกสีนะครับ ตูดเลยนะฮะ สไลด์แบบนี้นะครับ อันนี้มันอยู่ในโหมดนี้นะครับ โหมดแรกนะครับ โหมดแรกที่เราเล่นนะครับ นี่ฮะ ลองเลือกเป็นโหมดนี้เห็นไหมฮะ มันจะมีอยู่3เซตนะครับ เห็นไหม เลือกสี โอเค อันนี้เรามาเข้าตรงโหมดกลางนะครับ180 step นะครับ อันนี้เป็นโหมด1นะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ นี่ครับ ก็จะสวยงามต่างกันไปนะครับ นะ20นะครับ นี่ก็จะเป็นแบ่งเป็น30นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะแบ่งเป็น30อันนี้สวยครับ ชอบเลยฮะแบบนี้ auto นะครับ auto หรือว่าเราจะเลือกเล่นเป็นแบบกราฟิกนะครับ โหมดสุดท้ายตรงนี้มันจะเป็นกราฟิกนะครับ เราใส่รูปใส่อะไรเข้าไปได้นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะเล่นแปลกๆหน่อยนะครับ ระยิบระยับเลยนะฮะ ตรงนี้ก็หมุนได้นะครับ เล่นดูนะครับ โอเค auto นะครับ กด ก็จะเป็น auto นะครับ ปล่อยไหลไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว control ผ่านมือถือโดยใช้ Wi-Fi นะครับ ระยะจะไกลกว่าตัวบลูทูธแต่ถ้าเป็นตัวบลูทูธมันจะเกาะโดยการผ่านบลูทูธระยะจะใกล้กว่า แต่ว่าตัวบลูทูธมันจะวิ่งตามเพลงได้ด้วยนะครับสำหรับตัว Wi-Fi มันจะวิ่งตามเพลงไม่ได้นะครับ control ผ่านมือถือเหมือนกันที่ตัวกล่องไม่มีปุ่มกดนะครับ ต้องใช้มือถือกดอย่างเดียว ก็แล้วแต่เลือกใช้นะครับ ถ้าอยากปุ่มกดที่กล่องก็ต้องไปใช้รุ่น KP08 นะครับ โอเค ก็รีวิวตัว Wi-Fi นะครับ และการปรับใช้งานการเกาะ ครบเซตเลยนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ แฟนเพจ XR Design นะครับ YouTube Channel XR Design สอบถามกันเข้ามานะครับ controller มีหลายแบบนะครับ แล้วแต่จะเลือกเล่นนะครับ นี่ครับ ตูดเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะมีอยู่180นะ180 step นะครับ ตรงไหนชอบนะครับ ชอบโหมดไหนนะครับ ชอบโหมดไหนให้เรากดถูกใจไว้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นหัวใจสีแดงนะครับมันจะขึ้นแดงๆนะครับ ก็โอเคครับ ขอจบตัวรีวิวตัว control Wi-Fi ไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ